CineRace20 ตัวใหม่จาก Flywoo บอกได้เลยเจ้าตัวเล็กๆขนาดนี้แต่ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง มาพร้อมกันถึง สาม ตัว จะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามกันเลยในคลิปนี้ ไปกันเลยครับ มาแล้วครับเจ้า CineRace สองสิบ นะครับตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับจาก Flywoo นะครับบอกว่า popular อย่างมากเลยครับตอนนี้นะครับประเทศไหนที่ลงนะครับของเริ่มหมดกันแล้วนะครับเล็กๆขนาดนี้นะครับแต่ทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะนะครับและคลิปนี้นะครับเราจะมาบอกนะครับว่าตัวนี้ทำอะไรกันบ้างครับเปรียบเทียบให้ดูในทุกๆตัวกันเลยดีครับว่ามีความต่างยังไงบ้าง แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดลูกกระดิ่งและกด all นะครับผมและใครที่มีคำถามนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเป็นยังไงนั้นลองติดตามคลิปนี้กันดูครับไปชมกันเลยครับ
About human. About It's all about humanity. About human.
สวัสดีครับ FPVOnly นะครับสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Flywoo CineRace สองสิบ นะครับผมซึ่งเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะ popular เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็น Whoop ด้วยนะครับแล้วก็เป็น Range ด้วยนะครับผมที่สามารถ ใช้ในความเร็วก็ได้และบินนิ่งได้ด้วยนะครับเราจะมาดูกันครับว่าเจ้าตัว CineRace สองสิบ นั้นเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า Flywoo นะครับผมเขาออกมาทั้งหมดนะครับมีด้วยกันอยู่ สาม รุ่นนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมจะเป็นรุ่นเกี่ยวกับตัวธรรมดานะครับผมเป็นอนาล็อกตัวธรรมดา รุ่นที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของ Pro นะครับผม Pro คำนี้ก็คือจะมีสเปคที่ค่อนข้างดีกว่าเจ้าตัวอนาล็อกธรรมดานะครับแต่เป็น Analog Pro และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ CineRace เอช ดี นะครับผมเป็น Polar เอช ดี สามารถเล่นหรือใช้กับแว่น DJI ได้เองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในกล่องแต่ละรุ่นนั้นให้อะไรมาบ้างนะครับไปชมกันเลยครับครับสำหรับเจ้า CineRace สองสิบ Analog นะครับตัวธรรมดาสุดนะครับให้อะไรมาบ้างครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันครับให้ใบจิ้มแฟนนะครับ ห้าสิบเอ็ม เอ็ม นะครับห้าเบสนะครับผมมาให้ให้น็อตต่างๆมาให้ครับให้ทิปและเทคนิคนะครับมาให้ด้วยนะครับสายรัดแบตครับผมสติกเกอร์ครับฝาปิดเลนส์ครับตัวกันลื่นแบตครับให้น็อตมาด้วยครับตัวกันลื่นแบตอีกอันหนึ่งครับตัวนี้ลำจะเป็นสีเทานะครับผมสำหรับเจ้า Analog Pro นะครับมีส่วนไหนนะครับที่ให้มามากกว่าเรามาดูกันครับสิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือบอร์ดเซตกล้องครับลำเป็นสีเขียวนะครับผมในส่วนของลำ เอช ดี นะครับส่วนที่แตกต่างมีอะไรกันบ้างครับมาชมกันครับสำหรับลำ เอช ดี นะครับลำจะเป็นสีดำนะครับในส่วนอื่นๆก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้รู้นะครับว่าในกล่องแต่ละกล่องนั้นครับมีความแตกต่างยังไงนะครับแล้วก็เขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับผมเอาละครับมาถึงตรงนี้นะครับเราไปฟังแนวคิดกันนิดหนึ่งนะครับว่าตัวนี้นะครับเจ้า CineRace สองสิบ นั้นออกแบบมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความคิดของเขาเนี่ยสำหรับผู้ออกแบบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับเจ้า CineRace นะครับผมตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าค่อนข้างที่จะเหมาะมือมากนะครับเรามาดูครับว่าแนวคิดของเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งเรามองคร่าวๆนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมครับสำหรับเจ้าแนวคิด CineRace สองสิบ นะครับผมแนวคิดนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมากกว่า cinewhoop นะครับผมใครที่รู้จัก cinewhoop อยู่แล้วนะครับก็คือเป็นลำนะครับผมที่บินนิ่งๆนะครับเอาไว้ถ่ายภาพในความนิ่งนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับได้แรงบันดาลใจนะครับจาก Lens Whoop นะครับผมนั่นก็คือออกแบบโดยคุณฟรีซีเรียนนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับใช้การผสมผสานครับระหว่าง cinewhoop นะครับผมแล้วก็ Lens Whoop นะครับออกมาเป็นนะครับเจ้าตัว CineRace นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกตรงๆก็คือว่าเอาไว้สามารถที่จะถ่ายภาพได้แล้วก็ซิ่งได้นั่นเองนะครับนี่คือแนวคิดของเขาครับสำหรับเจ้า CineRace นะครับผมเป็นแบบท่อคู่เจ้า Whoop นั่นเองนะครับผมเป็นสองฝั่งนะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่ใช่กาดธรรมดานะครับเพราะว่ามันสามารถที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะครับเวลาชนเวลาที่กระทบกระทั่งนะครับผมและที่สำคัญครับมันเหมือนโดรนแข่งครับแล้วก็เสถียรด้วยนะครับเวลาบินนะครับเหมือนเจ้า cinewhoop เลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักบินสามารถที่จะเพลิดเพลินนะครับในการถ่ายวิดีโอโดยไม่ต้องกังวลเลยครับไอ้เรื่องพวก jello นะครับหรือภาพวุ้นๆนะครับซึ่งสามารถที่จะบินได้นานถึง สิบห้า นาทีนะครับด้วยแบตเตอรี่ สี่ เอส High Volt เก้าร้อย นะครับของ Flywoo ครับอันนี้ทำการ test มาครับเพราะนั้นเจ้าตัวนี้นะครับถึงแม้จะเป็นขนาดใช้ใบ สอง นิ้วนะครับแต่เขาก็สามารถที่จะมี power นะครับที่จะบินได้นานเลยทีเดียวนะครับผมโดยรวมแล้วครับนี่ก็คือโดรนนะครับที่ใช้งานได้รอบด้านนะครับไม่เพียงแต่สามารถจะทำความเร็วได้เท่านั้นนะครับแต่ก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอได้อย่างเสถียรครับและในขณะเดียวกันก็สามารถบินได้นานอีกด้วยนะครับนี่คือไฮไลท์ของเขาเลยนะครับเอาละครับถ้างั้นผมขอมาเจาะลึกนะครับผมเจ้าไฮไลท์นะครับว่าตัวของเจ้า CineRace นะครับสองสิบนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าเกือบทุกส่วนนะครับใช้แม่พิมพ์ฉีดนะครับผมวัสดุนะครับเป็น เอ บี เอส และ พี ซี นะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมนั่นหมายถึงว่าตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความคงทนจะไม่ใช่ใช้ แบบ สาม ดี Print นะครับของ Whoop อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมเพราะนั้นจะใช้การฉีดมากกว่านะครับแล้วก็มีตัวคาร์บอนด้วยนะครับผสมผสานนะครับจะมีส่วน สาม ดี Print ก็มีในช่วงข้างล่างเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับนะเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับสามารถถอดประกอบติดตั้งง่ายนะครับโดยยึดด้วยอลูมิเนียมนะครับผมสองเสาเท่านั้นเองนะครับดูนะครับนะอยู่ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ง่ายเลยทีเดียวแล้วครับผมแล้วก็นักบินนะครับ สามารถผสมสีนะครับก็คือมีสีแบบนี้นะครับใครที่ อยากที่จะผสมสีของ Whoop ในสีต่างๆครับอีกไม่นานครับ FPVOnly ก็จะเอาเข้ามานะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นั่นก็คือค่อนข้างที่จะมีความสวยงามด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความลักษณะเฉพาะตัวครับเวลาเราไปเล่นกันเองนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับมันก็ง่ายนะฮะรู้ว่าลำเราอยู่ลำไหนนะครับผมแล้วก็การใช้งานนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็การออกแบบโครงสร้างนะครับจึงทำให้ไอ CineRace นะครับสองสิบเนี่ยมีความเสถียรในการบินนะครับที่สำคัญครับเสียงก็รบกวนต่ำลงนะครับผมแต่ว่า ตรงนี้นะครับที่สำคัญ duct นะครับไม่เล็กนะครับผมบางทีเนี่ยคนเขาชอบเอา duct นะครับให้เล็กเพื่อลดเสียง ซึ่งจริงๆนั้นอ่ะมันก็จะแลกมากับการที่ว่าคุณก็จะไม่นิ่งนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับไม่ใช่นะครับผมเขาการออกแบบของเขาเนี่ยออกแบบรูปทรงนะครับทำให้เสียงเนี่ยรบกวนค่อนข้างจะต่ำแต่ยังคง duct เอาไว้นะครับผมอันนี้คือเจ๋งจริงนะครับไม่ใช่เสียงดังนะครับแล้วก็บินไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือสำคัญนะครับ แล้วก็เวลานะครับที่บินนะครับผมคือเขาเคลมเอาไว้ว่า สิบ นาที up นะครับแต่เขาก็มีการใช้นะครับจนถึง สิบสอง นาทีเลยทีเดียวในการ test นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่มีใบพัดนะครับมากวนนะครับในมุมมองนะครับผมแล้วก็วิดีโอนะครับเรื่อง gyro ต่างๆนี่อันนี้ทำงานเป็นอย่างดีนะครับผมจึงทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมมาดูเรื่องสายไฟนะครับตัวเล็กขนาดนี้นะครับแต่ก็ทำสายนะครับเอาตรงนี้นะครับเอาไว้ติดนะครับผมเจ้า เอส เอ็ม โอ ก็ได้นะครับผมนะหรือจะติดในเรื่องของ GoPro แกะนะครับผมหรือตอนนี้กำลังมาแรงเลยครับคือเจ้า Peanut นั่นเองนะครับ Insta สามหกศูนย์ Go นะครับผมตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะเจ้า Peanut นี่ก็เสียบไปเลยนะครับผมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็คือพวกเอ่อ receive ต่างๆนะครับก็ทำสายเอาไว้ให้นะครับเพราะนั้นเนี่ยสบายเลยนะครับถ้าคุณจะใช้ในเรื่องของการต่อต่างๆนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับโมดูลบลูทูธในตัวนะครับแล้วก็มีโมดูลไมโครโฟนด้วยใครที่ชอบในเรื่องของเสียงนะครับผมตอนนี้ก็บอกได้เลยครับตัวนี้มีโมดูลมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของเจ้าตัว Pro นะครับผม vtx นะครับมาสุดๆครับแปดร้อยห้าสิบมิลลิวัตต์ครับผมเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เพียงพอมากๆนะครับถ้าคุณใช้ในเรื่องของอุปกรณ์พกพานะครับในการตั้งค่าต่างๆนะครับผมเช่นอะไรครับพวกการ setting นะครับผ่าน SteadyBee นะครับผ่านมือถือนะครับตรงนี้นะครับตอบโจทย์มากเลยนะครับผมและนี่แหละครับคือเจ้า CineRace นะครับของ Flywoo นะครับในขนาดใบสองนั่นเองครับ CineRace สองสิบนะครับเป็นสุดยอดของที่สุดของ Whoop นะครับตอนนี้เลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้รู้นะครับกับแนวคิดนะครับการออกแบบเจ้า CineRace สองสิบนะครับบอกได้เลยนะครับว่าตรงนี้นะครับประทับใจมากๆนะครับและจากนี้นะครับเราจะมาดูกันต่อนะครับในเรื่องของตารางแต่ละตัวนะครับผมว่าเปรียบเทียบออกมาแล้วนะครับมีความแตกต่างเป็นยังไงน่าใช้ยังไงนะครับเราไปชมกันเลยครับ ครับและตอนนี้นะครับผมอยากจะมาดูนะครับว่าทั้งสามตัวนะครับมีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับเรามาดูตารางกันเลยนะครับผม นะครับสิ่งแรกนะครับที่เราอยากจะให้ดูนะครับผมทั้งสามส่วนมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งนะครับ CineRace สองสิบ Analog นะครับผมนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเขาจะเป็นเรื่องของตัวเริ่มต้นนะครับราคาก็จะถูกลงมานะครับผมส่วนที่สองนะครับคือ CineRace สองสิบนะครับ Analog Pro นะครับผม Pro เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับจะมีความต่างเกิดขึ้นแน่นอนครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะมาพร้อมราคาด้วยนะครับผมแต่ก็ได้คุณภาพมาเลยทีเดียวนะครับผมส่วนอันที่สามนะครับคือ CineRace สองสิบนะครับ Polar Nano นะครับผมนั่นก็หมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงว่าจะเป็นในส่วนของ เอช ดี นะครับผมใครที่ใช้แว่น DJI อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็มา support ได้อย่างเต็มที่ครับหัวข้อแรกนะครับคือเรื่องของ Color นะครับผมตัวแรกนะครับสิ่งที่เขาให้การมานะครับจะเป็นเรื่องของ gray นั่นเองนะครับสี gray ที่นำมาใช้นะครับส่วนของ Pro นะครับ Analog Pro จะเป็น Yellow นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นสีดำนะครับผมก็คือในส่วนของ เอช ดี นั่นเองนะครับผม FC ที่ใช้ก็จะมีความต่างกันครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ESC ที่ใช้นะครับจะมีความต่างและความแรงที่แตกต่างกันไปนะครับผมตัวแรกนะครับผมจะเรื่องของ Analog ธรรมดานะครับจะเป็น Goku สี่ หนึ่งสาม นั่นเองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น เอ โอ ไอ นะครับ All in one นั่นเองครับ สิบสาม แอมป์ครับ นะครับตรงนี้ก็ดูที่ ESC เนี่ยก็จะรู้เลยนะครับตัวที่สองนะครับผมจะเป็นในเรื่องของ Analog Pro นะครับจะเป็น Goku สี่ศูนย์ห้า เอส นะครับผมแล้วก็ ยี่สิบ แอมป์นะครับผมดังนั้นความแรงของเขาจะมากกว่านะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็เหมือนกับเจ้า Analog Pro นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นตัวเดียวกันเลยครับในเรื่องของสมองและ FC นะครับผมต่อมานะครับในเรื่องของ Camera นะครับผมตัวแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Caddx Ant นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กล้องที่ค่อนข้างที่จะมีราคาถูกหน่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเน้นเรื่องของการประหยัดนะครับผมตัวที่สองนะครับจะเป็น Caddx Baby Retail วี สอง นะครับเพราะฉะนั้นภาพจะดีขึ้นมาอีกนิดนึงและที่สำคัญครับมีการ setting นะครับภาพได้นะครับจะให้บอร์ด setting มาด้วยนะครับผมส่วนตัวที่สามนะครับจะเป็น Polar Nano นะครับใครที่ใช้เจ้าตัว DJI ครับตัวนี้ก็บอกได้เลยครับว่ากล้องตัวนี้นะครับบินในที่มืดได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมาในเรื่องของ vtx นะครับ ตัวแรกใช้ vtx หกสองห้า นะครับ ความแรงของเขาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอครับ ถ้าเกิดเราบินในเรื่องของ ห้าสิบ เมตร ร้อย เมตรนะครับ ยาวไปถึง สองร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้ยังเอาอยู่นะครับผม แต่เจ้าตัวที่เจ๋งนะครับ คือ Analog Pro นะครับ เป็นตัวแรกที่ใส่มาใน Whoop นะครับ เอช เอ็ม แปดห้าศูนย์ ครับ เป็นตัวใหม่ของเขานะครับ ของ Flywoo ครับ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิวัตต์ครับ บอกเลยครับว่าโหดสะใจป๋ามากนะครับผม นะ ถ้าเกิดคุณไม่ใช้ ที บี เอส นะครับ จะไม่ไปสามารถไปถึงเลยครับไอ้เจ้า แปดร้อยห้าสิบ นะครับ หรือเจ้าตัวอื่นๆนะครับผมที่จะใช้ แปดร้อยห้าสิบ เนี่ยค่อนข้างที่จะมีกำลังที่ค่อนข้างแรง ตัวนี้ยัดมาเต็มนะครับ บอกได้เลยครับว่าตัวนี้นะครับใส่มาสุดๆนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายเจ้า vtx อันนี้ชัวร์อยู่แล้วครับ ถ้าเกิดใครใช้ Vista นะครับผม ตัวนี้นะครับเล็กเบานะครับผม แล้วก็สามารถมีความแรงอยู่แล้วใครที่ใช้ HD เนี่ยก็จบปัญหาเรื่องสัญญาณเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของเสานะครับ ตัวแรกนะครับผมและตัวที่สองนี่จะเหมือนกันครับ ก็จะใช้เสาของ Flywoo ครับ อาร์ เอช ซี พี นั่นเองครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น แอล เอช ซี พี อันนี้จะค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับผมในเรื่องของเสานะครับผม มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่ใช้นะครับก็จะใช้นะครับเท่ากันนะครับผม เค วี เท่ากันนะครับผม แล้วก็วิจัยวิเคราะห์มาแล้วครับว่า เค วี นี้เหมาะกับ Whoop นั่นเองนะครับผม ในเรื่องของ prop นะครับทุกตัวก็เท่ากันครับใช้ ดี ห้าสิบเอ็ด ครับจาก Gemfan นะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มาถึงในส่วน แล้วก็มาถึงในส่วนของ Bluetooth Module นะครับ อันนี้เจ๋งนะครับผมนะฮะตัวแรกจะไม่มีนะครับผม ตัวที่สองนะครับผมในเรื่องของ Analog Pro นะครับจะมีให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเจ้าตัว HD นะครับก็จะมีให้ด้วยนะครับ ส่วน Microphone Module นะครับตัวแรกจะไม่มีนะครับ แต่ว่า Microphone Module เนี่ยในตัวที่สองนะครับมีนะครับ ส่วนเจ้าตัว HD นะครับจะไม่มีนะครับผม อันนี้ใครที่อยากได้เสียงนะครับก็เลือกตัวที่สองนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว มาเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่เนี่ยจะสามารถใช้เท่ากันได้หมดนะครับผมใครที่จะใช้ครับของ Explorer ของเขานะครับผมอันนี้ก็หายากหน่อยนะครับ ส่วนที่ร้านนะครับก็ใช้ จี เอ็น บี นะครับสามร้อย เก้าร้อยนะครับก็ลองดูความสัมพันธ์กันนะครับ แต่ว่าเขา test มาแล้วครับว่า เก้าร้อยเนี่ยบินได้นานนะครับถึง สิบสอง นาทีเลยทีเดียวนะครับไปถึง สิบห้า นาทีก็ยังได้นะครับ คราวนี้มาดู flight time เลยครับ flight time เนี่ยถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณแบก Peanut นะครับผมก็คือเจ้าตัวอัดนะ Insta สามหกศูนย์ Go Version ของเอ่อ FPV นะครับผมดูนะครับถ้าเกิด สามร้อยเนี่ยครับมิลลิแอมแค่ สามร้อย มิลลิแอม สี่ เอส นะครับผมคุณได้ เจ็ด นาทีเลยครับเวอร์วังมาก ผมบอกตรงผมไม่เชื่อเลยครับนะฮะต้องมีการ test กันเกิดขึ้นแน่นอนครับผมและถ้าเกิดเป็น เก้าร้อยนะครับคุณบินได้ สิบห้า นาที สามสิบ วิด้วยนะครับผมผมแค่ สิบ นาทีเนี่ยก็ดีใจตายแล้วครับผมนะฮะตัวที่ สอง ตัวที่ สาม เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดเราติดเจ้า Peanut ล่ะนะครับเจ้า Peanut ก็คือ Insta สามหกศูนย์ Go นั่นแหละนะครับผมลองติดไปปุ๊บเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็จะมีการลดทอนลงมานิดนึงนะครับก็คือบินได้ สี่ นาทีครึ่งนะครับผม สี่ นาที สามสิบ วินะฮะถ้าเกิดเป็นแบต เก้าร้อยเนี่ยก็บินได้ สิบสอง นาทีนะครับผมบอกเลยครับว่าเวอร์วังอลังการมากนะครับตรงนี้นะครับทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายเลยครับว่า flight time ที่นาน flight time ที่ long นะครับเหมาะกับการถ่ายภายในนะครับผมใครจะเอาไปใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าบินนิ่งมากนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์ในการซอกแซกได้เยอะนะครับผมคุณไปใช้นะครับในเวอร์ชันของสามนะครับใบสามนะครับบางทีก็ใหญ่ๆไปนะครับผมตรงนี้นี่จะชัดเจนมากนะครับผม ส่วนน้ำหนักนะครับผมถ้าเกิดดูจากน้ำหนักเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่ามีความเบามากนะครับอยู่ในระนาบเดียวกันครับตัวแรกเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสอง กรัมนะครับอันนี้ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ตัวที่สองอยู่ เก้าสิบสี่จุดเจ็ด กรัมนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัมนั่นเองนั่นก็คือมาตามในเรื่องของเอ่อเจ้าตัว vtx นะครับผมนั่นเองนะครับในตัวส่งสัญญาณนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าจากตารางเนี่ยเราทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับผมโอเคนะครับ ครับมาถึงตรงนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของเจ้าตัวลำนะครับผมว่าเจ้าตัวลำเนี่ยเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราได้รู้สเปคนะครับผมแล้วก็รู้นะครับผมแต่แต่ละตัวมีความแตกต่างยังไงแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูลำกันใกล้ๆนะครับผมจะบอกว่านะครับการออกแบบของเขานะครับผมชอบมากเลยครับออกแบบทรง โอ เอ็กซ์ นะครับผมนี่นะครับเป็นตารางอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับนั่นคือทำทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับไปกับเขาเลยทีเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นรูปทรงเหมือนเรโทรเลยครับผมก็คือมาแบบง่ายๆนะครับผมนะฮะแล้วก็มาดูตรงส่วนหัวครับผมนี่ฮะเขาติดคุณสามารถที่จะติดนะครับกล้องได้เลยนะครับถ้าคุณใช้เจ้า เอส เอ็ม โอ นะครับหรือเจ้า Peanut เนี่ยตรงนี้ครับสามารถติดได้เลยนะครับแล้วก็บอกเลยครับวัสดุนะครับเป็นแบบไม่ใช่ปริ้นนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแบบฉีดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับน่าจะเป็นเพชรนะครับหรือเปล่านะครับผมนะฮะสีดำนะครับแล้วก็มีความแข็งแข็งแรงนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมมีการเสริมนะครับด้วยคาร์บอนนะครับผมเนี่ยครับเสริมด้วยคาร์บอนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีเสาต่างๆนะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้นะครับจะเป็นวัสดุชิ้นเดียวนะครับผมตรงนี้บอกเลยครับว่าเท่มากนะครับด้านล่างเป็นคาร์บอนนะครับผมแล้วก็มีที่วาง รองจอดนะครับน่าจะเป็นเรื่องของความนุ่มนะครับผมตรงนี้นะครับผมจับดูนะครับผมใช้นะครับหัวคว่ำนะครับผมมอเตอร์หัวคว่ำนะครับบิดตรงนี้นะครับเอาลมเป่าสุดๆนะครับผมตรงนี้นะฮะผมวางนะครับวางแบตนะครับวางด้านนี้นะครับผมวางด้านขวางนะครับผมนะฮะใช้สายรัดนะครับมีที่กันลื่นให้นะครับมี spare part กันลื่นให้ด้วยนะครับแล้วก็มีสายรัดแบต spare part ให้ด้วยนะครับผม เสาที่ให้นะครับเป็นเสาตัวใหม่นะครับผมของ Flywoo นั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคสวยงามนะครับแล้วก็มีความใสอยู่ข้างในด้วยผมคิดว่าเสาตัวนี้ไม่น่าจะธรรมดานะครับผมนะฮะมาดูข้างหลังกันนะครับผมข้างใต้นะครับผมดูจากตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเท่เลยดีครับเวลาที่เราเสียบนะครับจะไม่ต้องแบบเป็นมันค่อนข้างจะยากนะครับเสียบด้านใต้ได้เลยครับนี่ครับเวลา setting ต่างๆนะครับผมตรงนี้แหละครับสำคัญมากสิ่งที่ ในการที่เราจะ support ของเขาในการตั้งค่าต่างๆครับตรงนี้มันต้องทำให้ง่ายครับแบบนี้ถือว่าดีนะครับผมแบบนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะใครที่ใช้ Crossfire นะครับนี่ตรงนี้ครับคุณเสียบได้เลยครับตรงนี้นะครับผมคุณเอา Crossfire มาแล้วก็เลื้อยมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเสียบได้เลยออกทางก้นนะครับโฟมกันลองนี่ครับผมนะฮะกันชนต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้น whoop นี่มีน้ำหนักเบานะครับโอ้โหเบานะครับผมนี่เห็นไหมครับมีกันชนให้ไม่ต้องมาติดเองนะครับบางยี่ห้อต้องมาติดให้นะครับบางทีก็ลอกนะครับอันนี้เขาติดมาให้จากโรงงานครับผมว่ามันง่ายดีนะครับมันมันสบายดีนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับผมและนี่นะครับก็คือลักษณะทางกายภาพของเขานะครับที่เจ้าตัวนะครับผมเอ่อ CineRace นะครับผมแหมจะชอบชอบผู้เรียกผิดนะครับผมนะฮะตัวนี้ CineRace นะครับไม่ใช่ cinewhoop นะครับคือเอาในเรื่องของ cinewhoop นะครับผมแล้วก็ Race คือการแข่งความเร็วอย่างเงี้ยนะครับเอามารวมกันครับจึงเป็นตัวนี้นะครับบอกได้เลยครับ ว่าเจ๋งมากนะครับส่วนปลั๊กนะครับก็เป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับผมนะสายให้มาพร้อมนะครับผมใครที่จะเสียบในเรื่องของบันทึกนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่น่าติดตามเลยทีเดียวครับผม หลังจากที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่าเจ้าตัว CineRace สองสิบ นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมคราวนี้เราก็เข้าใจแล้วครับว่ามันน่าเล่นขนาดไหนนะครับมาถึงจุดตรงนี้แล้วครับเราอยากจะรู้แล้วครับว่าการบินของเขาอาการเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ Flywoo ทำได้ดีขนาดไหนครับไปชมกันครับเป็นยังไงกันบ้าง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นของคุณเกลเคเมอร์นะครับซึ่งเป็นนักรีวิวนะครับลำดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคุณเกลก็ทำการบินนะครับแต่ว่าบินในลักษณะของ Cinematic ด้วยนะครับแล้วก็บินกึ่ง race นะครับผมก็คือกึ่งความเร็วนะครับผมนะจะเห็นได้จากเงาเลยนะครับว่าเขาพยายามที่จะพยายาม dive นะครับผมแบบต่ำๆนะครับเพื่อดูลักษณะของลำนะครับว่ามีการสั่นไหมนะครับแล้วก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นการบินนะครับพยายามเน้นความเร็วนะครับผมแล้วก็พยายาม drive นะครับผมให้เห็นความนิ่งนะครับผมของลำนะฮะการควบคุมการ control ต่างๆเห็นไหมครับเขาอาจจะไม่ใช่เป็นแนวฟรีสไตล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าเรื่องความเร็วการมุดการลอดเห็นไหมครับแบบนี้นะครับมันจะทำได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าลำเขาเล็กนะครับผมอันนี้นะครับเป็นกล้องนะครับจากเจ้าตัวของ Vista นะครับผม ตัว Polar นั่นเองนะครับผมฮะบินตอนกลางคืนนะครับบินแบบนี้นะครับผมสบายมากนะครับผมนะฮะจะลอดนะครับจะเดินทางต่างๆอันนี้ง่ายเลยครับเราสามารถเล่นนะครับในที่อับแสงนะครับผมตอนนี้ก็คือตอนมืดนั่นแหละครับแล้วก็มีไฟหน่อยนะครับเขาก็สามารถที่จะ บินเดินทางได้เลยนะครับผมอันนี้มันก็สนุกเลยครับใครที่ว่างเว้นจากงานนะครับแล้วก็ตอนเอ่อมืดไม่มีเวลานะครับผมก็มาบินได้นะครับผมอันนี้ก็บินในส่วนของสวนสาธารณะต่างๆครับจะสังเกตนะครับว่าบินเดินทางนะครับทำให้เราเป็นง่ายขึ้นนะครับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยอยากจะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้โดยไม่ยากเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะเรื่องการใช้ตัวเล็กนะฮะฝึกเมาะฝึกลอดนะครับฝึกม้วนตัวนะครับและที่สำคัญครับเป็น whoop นะครับ การเกิดอันตรายต่างๆเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะ safety มากกว่านะครับผมขนาดของเขาเนี่ยนะครับผมใช้ใบสองนิ้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กเลยทีเดียวนะครับผมควบคุมง่ายนะครับเพราะว่าเป็นการบินแบบ whoop ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเจ้าตัว CineRace ตัวนี้นะครับจะทำความเร็วก็ได้นะครับผมหรือว่าจะบินแบบไต่ระดับนะครับเกิด ไม่ยากจนเกินไปนะครับสำหรับคนที่ฝึกใหม่นะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะควบคุมหรือ control ต่างๆนะครับได้โดยง่ายเลยทีเดียวนะครับผม นะจะเห็นได้เลยนะครับว่าการบินของเขาเนี่ยจะเน้นบินแบบสบายๆนะครับแล้วก็ ดูความเร็วนิดนึงนะครับผมเพื่อให้เจ้าตัวของโดรนนะครับผมเอ่อ test ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ออกมาได้ใช้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมดูจากตรงนี้นะครับเขาพยายามเห็นไหมส่ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแต่ภาพค่อนข้างที่จะนิ่งมากเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมถ้าเกิดใครใช้นะครับเจ้าตัว Peanut นะครับผมนะฮะ Insta สามหกศูนย์ Go นะครับเขามีซ็อกเก็ตนะครับเตรียมไว้ให้แล้วนะครับคือเสียบไฟนะครับใช้ผ่านแบตมาได้เลยเนี่ยยิ่งทำให้ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า CineRace สองสิบนะครับหลังจากที่เราได้ดูคลิปต่างๆแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยดีนะครับถ้าคุณสนใจนะครับที่จะถ่ายภาพสวยๆนะครับตัวนี้ก็เป็นคำตอบนะครับเป็นตัวที่เริ่มต้น แต่ที่สำคัญนะครับถ้าใครเป็นโปรเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาไปถ่ายงานจริง ๆ ได้นะครับในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับผมใครที่ชอบหลงใหลนะครับใน Cinematic Drone นะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นคำตอบอีกตัวหนึ่งนะครับคุณสามารถที่จะเก็บเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับเอาไปใช้งานสำคัญสำคัญของคุณได้นะครับผมส่วนใครนะครับที่ชอบความเร็วนะครับตัวนี้ก็ออกแบบมานะครับอาจจะตอบโจทย์นะครับแต่อาจจะไม่สุดก็ตามนะครับแต่ก็ทำความเร็วได้นะครับแล้วก็สมองกลที่ฉลาดนะครับที่เขายัดอุปกรณ์ต่างๆ ให้มาเนี่ยบอกได้เลยครับว่าทำได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้นะครับเราอยากจะรู้นะครับว่าการ setting คร่าวๆของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะลอง setting กันดูนิดหนึ่งนะครับผมในการใส่ receive เข้าไปนะครับผมแล้วก็จะดูนะครับว่าเขาจะตั้งยังไงให้ตรงกับรีโมทที่เราจะใช้นั่นเองนะครับผมไปชมกันเลยครับ
สำหรับสายที่ให้มานะครับคุณจะชัดเจนมากเลยครับจะมี red black blue yellow แล้วก็ white นะครับผมเขาจะเขียนไว้เลยนะครับถ้าเกิดเป็น red นะครับก็เป็นไฟนะครับ black ก็เป็นกาวนะครับ blue ก็เป็นสัญญาณครับ S bus นั่นเองนะครับผมแล้วก็ yellow and white นะครับก็คือ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง ที เอ็กซ์ หนึ่ง ครับในกรณีที่คุณใช้พวกตระกูลที่มี สอง สายนะครับผมเนี่ย ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับคุณก็ใช้ได้เช่น Crossfire ต่างๆนะครับตอนนี้ผมใช้ในเรื่องของ S bus นะครับผมนะครับเป็นใช้ของ FrSky ครับแล้วก็ใช้ เอ็กซ์ เอ็ม Plus นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะต่อแค่ ดำแดงแล้วก็ฟ้าฟ้าก็คือ S bus นั่นเองครับต่อเข้าใน port ของเขานะครับอันนี้เราก็ใช้ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสัญญาณแบบไหนนะครับ Futaba ก็ได้นะครับไอ สามเส้นนะครับคุณใช้ได้หมดนะครับผมอันนี้คุณก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทำ receive เข้าไปนะครับผมต่อมานะครับผมจะทำการ create model ครับผมไปที่โมเดลนะครับผมผมจะไปอย่างไวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราทำไว้หลายคลิปมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับกดค้างไว้นะครับผมตรงนี้แล้วก็กด create model นะครับผมพอ create model นะครับเราก็เลือก multi นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับนะแล้วก็สาม หนึ่ง สอง สี่นะครับกดเพจเลยครับสาม หนึ่ง สอง สี่นะครับอันนี้มีการตั้งไว้แล้วครับอันอื่นก็ไม่เป็นไรครับเพจไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปตั้งอีกทีแล้วก็กด enter ยาวนะครับผมแบบนี้นะครับผม ก็จะได้มาแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปต่อเลยครับ หน้าต่อมานะครับผมนะฮะไปที่ตั้งชื่อนะครับผมอันนี้ผมก็ทำการตั้งชื่อแล้วแต่เรานะครับว่าเป็นยังไงครับ จากนั้น internal นะครับให้เลือก multi protocol นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น FrSky X นะครับผมนะฮะเราก็ดูว่า FrSky X อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เลือก ดี สิบหก นะครับอย่าลืมด้านล่างนะครับผมด้านล่างต้องตั้งนะครับ fail safe ตรงนี้นะครับเป็น receive ด้วยนะครับเวลาที่สัญญาณไม่มีจะได้ตัดตกนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งทำการ bind นะครับผมให้ออกมาก่อนนะครับผมกด return สักนิดนึงแล้วก็ไปหน้าต่อไปเลยนะครับผมหน้าต่อไปนะครับมาที่ ในส่วนของเจ้าตัว Mac นะครับ Mic ตรงนี้นะครับผมโทษทีนะครับ สวิตช์แรกนะครับที่เราจะให้เขาเป็นนะครับกดแก้นิดนึงครับกด edit นะครับผมแล้วก็กดมาที่เจ้าตัว เอส เอ นะครับดีดสวิตช์นิดนึงอันนี้เป็น aux หนึ่งนะครับให้จำไว้ว่าเป็น aux หนึ่งนะครับแล้วก็เลื่อนต่อมานะครับผมนะฮะแบบนี้นะครับผมเลื่อนออกมาอันนี้นะครับผมต่อเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ทำการแก้นะครับผมให้เป็น aux สองนะครับ aux สองสวิตช์ไหนครับนี่ครับผมเอาเป็น B นะครับผมผมเลื่อนนิดนึงครับเป็น เอส บี นะครับผมแล้วก็กด return กลับนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเจ้าตัว aux สามตรงนี้นะครับผมผมกด edit นิดนึงนะครับผมนะฮะอันนี้ใครที่ตั้งใหม่ก็สามารถทำได้เลยนะครับเป็น เอส ซี แล้วนะครับผมเป็นสวิตช์ C นั่นเองนะครับผมแล้วก็กด return ออกมาอีกทีนึงนะครับผมหลังจากนั้นนะครับอันสุดท้ายนะครับที่ยังไม่มีการตั้งผมกด add เลยนะครับอันนี้จะง่ายนิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นนี่ครับผมนะฮะเป็น เอส เอฟ นะครับผมแล้วก็กด return ครับตอนนี้ผมก็จะได้ในส่วนของสวิตช์เอามาแล้วนะครับผมสี่ตัวด้วยกันนะครับทำการตั้งแบบนี้ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราเราก็จะกด return ออกไปนะครับมาที่หน้าเลยครับไปที่โมเดลเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไปที่โมเดลที่เราตั้งไว้ครับเลือกเพจนะครับเราจะทำการ bind นะครับผมวิธีการ bind นี่ก็คือไม่ยากอะไรนะครับผม เราก็จะกดไว้ที่ปุ่ม bind รอไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทำการเสียบแบตนะครับผมเสียบแบตนะครับแต่กดปุ่มนะครับที่ receive นะครับผมค้างไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเสียบแบตนะครับผมจะทำการเสียบแบตนะครับผมจับไม่ได้นะครับขอโทษทีนะครับผมตอนนี้นะครับผมต้องก่อนที่จะเสียบนะครับผมกดปุ่มก่อนนะครับกดปุ่มนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ทำการเสียบแบตนะครับผมนะฮะมันต้องใช้สองมือนะครับผมนะฮะ อ่าจะเห็นเลยนะครับผมหลังจากที่เสียบแบตเห็นไหมครับไฟมันจะกระพริบนะครับไม่ไม่ไม่ได้กระพริบนะครับโทษทีนะครับมันจะเป็นแดงกับเขียวติดคู่กันแบบนี้นะครับผมก็กลับมาที่เจ้าตัววิทยุนะครับกด enter หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็กด ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับถ้ากลับไปดูอีกทีไฟแดงมันจะกระพริบแบบนี้นะครับเมื่อกระพริบแบบนี้แสดงว่าเขาตอบรับแล้วนะครับเราก็กดหยุดนะครับผมแล้วก็ชักแบตออกนะครับผมผมทำการชักแบตออกนิดนึงนะครับผมโอเคครับหลังจากนั้นเรากดเสียบแบตมาอีกครั้งนะครับผมนะผมเสียบแบตมาเองครับอย่าตกใจนะครับถ้าไฟมันไม่ติดนะครับถ้าเอาเรารีโมทออกไปห่างๆนะครับมันจะเขียวเห็นไหมครับเขียวนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม Plus มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมถ้า FrSky นะครับผมอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ติดนะครับผมโอเคครับเป็นการเชื่อมต่อหลังจากนี้เราจะไป setting นะครับที่คอมพิวเตอร์ต่อไปนะครับจากนั้นครับให้เราเสียบนะครับผม ยู เอส บี Micro แบบนี้นะครับผมเข้ามานะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็เสียบนะครับเปิดโปรแกรมนะครับชื่อ Betaflight นะครับผมใครไม่มีก็ไปโหลดเอานะครับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผมโหลดยังไงนะครับผมแล้วก็ใช้ยังไงนะครับกด Connect เข้าไปนะครับผมนะครับผมใน Connect เราก็ต้องเลือกด้วยนะครับว่าพอร์ตของเขาอยู่ตรงไหนนะครับผมโอเคนะครับเมื่อเลือกเข้ามาแล้วนะครับผมกด Connect นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราจะไป setting ก่อนนะครับ ก็คือเรามาดูที่หน้า receive ก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราเปิดวิทยุไว้แบบนี้นะครับผมมีการขยับไหมเห็นไหมครับผมขยับเห็นไหมครับ ปรากฏว่านะครับเข้ามาแล้วนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องทำการเซตต่อไปนะครับ ก็คือทำการ setting ในเรื่องของ aux นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็เข้าไปที่เจ้าตัวโหมดนะครับผมตรงนี้นะครับ arm นะครับผมทำตามได้เลยนะครับผม arm ให้เป็น aux หนึ่งนะครับผมแบบนี้นะครับผม angle นะครับผมตรงนี้นะครับผม add range เข้าไปนะครับ add ตรงนี้ให้เป็น aux สามนะครับผมตั้งไว้นะครับผมแล้วตรงนี้นะครับ horizon ให้เป็น aux สามเหมือนกันนะครับผม นะฮะแบบนี้นะครับทำตามได้เลยนะครับผมนะวิทยุนะครับผมต่างๆนะครับ buzzer นะครับผม buzzer อันนี้ให้เป็น aux สองครับผมนะฮะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็อันสุดท้าย นะครับผมตรงนี้นะครับผม Flip Overcast ตรงนี้นะครับให้เป็น aux สี่นะครับผมที่เราตั้งกันไว้นะครับผมแต่ว่าไม่ต้องใช้หรอกครับอันนี้นะครับแต่ผมตั้งไว้เฉยๆนะครับแล้วก็กด save นะครับผมโอเคครับแค่นี้นะครับการ setting ก็เรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราจะได้ตอนนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับผมหนึ่งก็คือตรงนี้เป็นปุ่มนะครับ on off หรือปิดเปิดนั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่า arm นะครับอันที่สองเป็น buzzer นะครับอันนี้นะครับ flight mode สาม pack นะครับผมหนึ่งก็คือนะครับ angle สอง horizon แล้วก็สามนั่นก็คือ manual นั่นเองแล้วสี่อันนี้คือ flip overcast นะครับผมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับโหมดที่หนึ่งโหมดสองและโหมดสามครับโหมดหนึ่งตีลังกาไม่ได้เรียงตัวให้โหมดสองตีลังกาได้เรียงตัวให้และโหมดสาม manual นะครับผมแค่นี้การ setting นะครับก็จบลงอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับในส่วนอื่นๆนะครับต้องลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับเช่นการตั้งค่าในเรื่องของความ balance นะครับผมหรือการตั้งค่าในส่วนของ stick นะครับให้ตรงหนึ่งห้าศูนย์นะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จบสิ้นนะครับผมขอบคุณครับ
ครับตอนนี้ก็เดินทางมาจุดสุดท้ายแล้วนะครับผมเราก็เห็นเลยนะครับว่าเจ้า CineRace สองสิบนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับบอกได้เลยครับว่าอยากได้ครับผมนะฮะผมก็อยากบินแล้วนะครับผมและเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ชอบนะครับผม FPVONLY นะครับอยากให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และกด all นะครับผมใครที่มีคอมเมนต์ต่างๆนะครับอยากจะคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถามไถ่กันเข้ามาครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะครับช่วยคอมเมนต์กันข้างล่างนิดนึงนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าเกิดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมเราจะได้มีกำลังใจนะครับผมแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ได้เห็นได้ดูได้อัปเกรดนะครับผมกับอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับผมเราคิดว่านะครับในคลิปต่อไปนะครับคงจะได้มาร่วมความสนุกนะครับในการรับชมกันอีกครั้งนะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วอยากติดตามยังไงนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปสมัคร วี ไอ พี กับ FPVONLY ด้วยนะครับราคาของคุณนะครับจะถูกมากกว่าเดิมครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ FPVONLY ครับแล้วติดตามในคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรมาอัปเดตนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
About humanity. About it's all.